เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บไปขยายพันธุ์ต่อนะจ๊ะ อันนี้คือมะเขือลายของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน ให้เบิ่งก่อน ตรงนี้รกจัง นี่ สิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นให้มานะ แล้วเราก็ขยายได้ ไม่รู้จบเลย นี่ เป็นตาดก เก็บกินไปหลาย รุ่น เขาก็ยังออกดีดีดิ นี่ เห็นป่ะ แล้วเราก็อ๋อเก็บพวกนี้เอาไปขยายต่อ เอาไปโรยลงดินตรงไหนก็ได้ เนี่ย เก็บไปแล้วก็เอาไปโรยโรย เอาแกะเม็ดเอาไปโรย มันจะทำให้เรา คือมีกินตลอดอะ ไหม เนี่ยเนี่ยอร่อยด้วยนะ กรอบมากเลย ทำไมมัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะเก็บแล้วไปโรย ในกระถาง ไม่รู้อะโรยแทรกๆไปก่อน เพราะว่า ไม่มีหม่องจะปลูกนะคะ นะ สวยงามไหม เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เก็บเก็บ เอาไงดี เดี๋ยวเราต้องถ่าย อือหือ นี่ กดยังไงวะเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยถ่าย นี่นะ เอาขึ้นปกคลิป สวยงาม ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวก่อน <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปละเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางถ่ายขึ้นปกคลิปก่อนนะ แค่นี้นะ เดี๋ยว